สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจากต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series ครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากทางขวามือก่อน
ขวามือ
ขวาขวา
ขวามือ
ขวานะ
เออ
ครับผม สวัสดีครับ ผมโฟร์ทคเชนรับบทเป็นปาล์มครับ
เออเสียงกรี๊ดมันคือกำลังใจนะเธอ
ครับ สวัสดีครับผมฟอร์ดนะครับ รับบทเป็นมหาสมุทรครับ
ไอหมุดมหาสมุทรของเราของดีประจำเกาะเอาส่งเสียงให้ของดีประจำเกาะหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมพีวัสธรครับ รับบทเป็นคุณต้องรักครับ
คุณต้องรักนักเขียนที่แบบเอ้ยเรื่องราวของความรักของเขาจะเป็นไงเดี๋ยวได้รู้กันโอเคครับ
สวัสดีค่ะ เอย่าอรพันธ์นะคะ รับบทเป็นไข่มุกค่ะ
มา
สวัสดีค่ะ ชัญญาชัญญาอมฤตดูวันนะคะ รับบทเป็นวีวีค่ะ
วีวีวันนี้แหละครับ สิ้นสุดการรอคอยฮะสำหรับต้องรักมหาสมุทร Love Sea The Series EP 1 ที่จะออกอากาศ แต่ว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่จะได้ดูก่อนใครไปพร้อมๆกับเหล่านักแสดงแล้วก็ทีมงานผู้จัดผู้กำกับด้วยนะครับ ถามความรู้สึกนิดหนึ่งก่อนที่จะได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการและในค่ำคืนนี้คนทั่วทั้งประเทศ และต่างประเทศจะได้ชมซีรีส์เรื่องนี้ พวกคุณรู้สึกไงกันบ้าง ใครก่อนก็ได้
ครับ
ไอ้หมุดไอ้หมุด
อยากบอกว่าเต้นตื่นมากครับ
ตื่นเต้นสิเฮ้ย
ขอบคุณ
เต้นตื่น
ขอบคุณที่มีคนตบมุกให้บอกตื่นเต้นมาก คือต่อให้เราจะดูกันมาแล้วแบบเราอัด react กันมาแล้วหนึ่งรอบ แต่ว่าวันนี้ที่มาดูพร้อมทุกคนก็ยังมีความตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ดูครับ เมื่อกี้แอบเห็นไปแป๊บหนึ่งรู้สึกว่าทั้ง sound ทั้งอะไรมันแบบมันดีมากๆเลย วันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันนะครับ
คือมันเป็นอย่างนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เวลาน้องๆเขาได้ดู EP 1 พร้อมกันใน 5 คนเนี่ยกับทีมงานผู้จัดมันก็จะประมาณหนึ่ง เพราะว่าถ้าเกิดน้องๆเขามานั่งดูพร้อมกับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่อยู่ในฮอลล์แห่งนี้ทุก sound ทุกเสียง ทุกความฟินกรีดร้องออกมา น้องเขาจะรับรู้ได้ทั้งหมดตอนที่มันฉายให้เราได้ชมกัน เพราะฉะนั้นเอฟเฟกต์ในโรงนะฮะทุกคนรู้สึกยังไงสามารถ feedback ได้ทันที เขาจะมีความสุขมากๆแบบ
อย่างเช่นสมมุติรู้สึกปุ๊บต้องทำยังไง
กรี๊ดได้เลยใช่ไหมฮะ
ส่งไปไม่เล่นด้วย
เป็นกรี๊ดในใจ
ในใจ
กรี๊ดในใจ
อันนี้เป็นระบบช็อก
ช็อกอยู่
จังหวะช็อตอย่างนี้นะฮะมันต้องมีมามันต้องมีมาแล้วท่านอื่นๆรู้สึกไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็ตอนนี้คือใจยังแบบเต้นรัวๆๆเป็นกองเลยครับพี่คิว
ไม่เชื่อ test
เฮ้ยโห นี่ ฉันไม่อยากจะบอกเลยนะ มันไม่ใช่แค่บนเวทีเชื่อไหมก่อนหน้านี้ขอเมานิดนึง คิวเข้าห้องน้ำอยู่ ไอเราก็คิดว่าไอ้นี่มันเป็นโรคติดต่อป่ะวะผมก็ยืนอยู่ในห้องน้ำกำลังดูสคริปต์อยู่ทำสมาธิฟอร์ดมาก่อนคนแรก เข้าห้องน้ำไป เดินเข้าไปปุ๊บผมก็คิดว่าไม่มีอะไรสักพักพีทมา เข้าห้องข้างๆ เฮ้ยเหมือนนัดกันมาเหมือนแล้วเสร็จฟอร์ดออกปุ๊บพีทออกตามทำไมคุณต้องตัวอะไรติดกันตลอด
เขาเรียกว่าเราจะชอบเจอเหตุการณ์ไปพร้อมๆกัน
Synchronize synchronize
synchronize กันตลอดเวลาครับ
เหมือนเขารู้เหรอว่าฉันจะไปเข้าห้องน้ำนะเธอตามมานะอย่างเงี้ยเหรอ
อีก schedule มาใกล้ๆกันก็เลยพอแต่งหน้าเสร็จก็เข้าไปก่อนจะขึ้นเวทีนิดนึง
อ๋อนึกว่า schedule เข้าห้องน้ำต้องใกล้ๆกันด้วย
<laughs> ก็เกินไป แต่มันตื่นเต้นจริงวันนี้
ใช่ตื่นเต้นครับแต่เหมือนพอได้เห็นพี่ๆแฟนคลับทุกคนแบบแต่งตัวมาดูดีมากแล้วก็ของขวัญด้วยต่างๆตั้งแต่เช้าก็รู้สึกว่าตอนนี้พร้อมมากแล้วก็อยากจะดู EP 1 พร้อมกับทุกคนละครับ
ครับ
ครับผม
คู่นี้แหละครับเป็นไงครับ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ทำไมวันนี้
ใจสั่นสุดๆ
ชัญญาเสียงสั่นมากทำไมอ่ะ
ก็วันนี้รู้สึกว่าแบบเจอคนเยอะมากๆแล้วก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่แบบว่าเปิดตัวซีรีส์ด้วยแหละ
ครับ
สำหรับเราก็เป็นอะไรใหม่ๆ
ฮะเฮ้ยนี่คุณตื่นเต้นจริงดูเขินจริงดูแบบออกอาการมากเอย่าครับ
ค่ะเหมือนกันค่ะหนูก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าวันนี้หนูแบบบอกกับตัวเองว่าหนูจะต้องหายใจเข้าลึกๆ <laughs> แล้วก็ดีใจมากเลยค่ะที่แบบว่ามีผู้ชมมานั่งดูเราในวันนี้พร้อมกันอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะให้สนุกไปพร้อมกันนะคะ
เดี๋ยวมี feedback แบบสดๆแน่นอนส่วนโฟร์ทครับวันนี้คุณเป็นทีมผมนะฮะเดี๋ยวมีกิจกรรมให้เล่นคุณก็อยู่กับผมแล้วกัน
ครับ
นะฮะคุณตื่นเต้นไหมครับ
ตื่นเต้นครับ
ไม่ต้อง acting เสียงสั่นอันนั้นก็เกินไป
ก็
ตีให้
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นก็คือโอ้โหมันก็ EP แรกแล้วก็เขาเรียกว่าไงอะ คนเยอะมาก
ภาคภูมิใจภาคภูมิใจ
ใช่ครับใช่ครับต้องขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆครับผม
ครับ
ครับ